สำหรับผมเนี่ยคุณค่าของการมีชีวิตอยู่เนี่ย คือการได้พิสูจน์ตัวของตัวเองนี่แหละการได้ต่อสู้กับความคิดของตัวเอง ทั้งเรื่องที่ถูกต้องและเรื่องที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันดำรงอยู่ในชีวิตผมนะ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งสิ่งเนี้ยจริงๆมันดำรงอยู่กับควบคู่ไปกับการทำงานศิลปะของผมด้วยจริงๆไอ้สิ่งที่เราต่อสู้ทั้งความคิดของเราหรือคุณค่าการมีชีวิตอยู่ของเราเนี่ยจริงๆมันไม่ได้อยู่แค่เพื่อเราอย่างเดียวด้วยนะ มันอยู่เพื่อคนของอนาคตด้วยซึ่งไอ้ไอ้คนของอนาคตนี่มันอาจจะ เขาเรียกนะมันกินความไม่ใช่แค่ลูกเราอ่ะคือหมายถึงว่า จริงๆเราก็อยากจะเห็นสังคมเราที่มัน ก้าวหน้าเนาะมัน civilize มันเป็นเมืองเหมือนกับที่เราเคยมีประสบการณ์ในชีวิตครั้งหนึ่งที่เราเคยไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกเมืองนามาแล้วเราก็เห็นคุณภาพชีวิตที่มันดีอ่ะ แล้วก็มันก็ส่งเสริมให้ผู้คนนะได้มีความฝันได้มีอนาคตที่ดีอันนี้ผมว่า มันเป็นสิ่งที่มันมันตกค้างอยู่ในใจผมมาตลอดนะ จริงมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ถามว่าทำไมเรายังต้องมีชีวิตอยู่ต่อทำไมเรายังต้องสู้ต่อทำไมเราต้องไฟท์อะไรบางเรื่องที่ ที่บางคนแม่งอาจจะแบบเขาเรียกอะไรนะยอมแพ้ไปแล้วก็ได้มั้ง หรือไม่บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงสู้ไปไหมวะบ้าเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วผมว่า ไอ้สิ่งที่เราทำเราต่อสู้ให้ตัวเราหรือเราต่อสู้ให้คนในรุ่นอนาคตของเราเนี่ย จริงๆผมว่ามัน มันมีคุณค่าและมีความหมายสำหรับชีวิตผมนะคือผมคิดว่า มากบางทีเผลอๆอาจจะคิดว่ามากมากกว่าสักการเขียนรูปของผมซะอีก คนหลายๆคนไม่ค่อยรู้ว่าไอ้ความบ้างานของผมอ่ะมันคือความสุขของชีวิต การที่ผมได้ทำงานการที่ผมได้ค้นค้นหาความคิด หรือไอเดียใหม่ๆ ผมคิดว่าหลายๆเรื่องอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องงานเนาะจริงๆยังมันยังคือในในการลงไปในการทำงานต่างๆเนี่ย จริงนอกเหนือจากการได้พบปะกับผู้คนแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันได้ practice ต่อ ความรู้สึกนึกคิดของเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจริงๆผมทุกๆครั้งอ่ะผมจะมีความสุข กับการได้นั่งคิดงานจริงๆไปเที่ยวไปเที่ยวอะไรเนี่ยผม คนอื่นอาจจะไปเที่ยวเขาเรียกนะท่องเที่ยวภูเขาน้ำตกอะไรเมืองนงเมืองนอกจริงๆส่วนใหญ่ผมท่องเที่ยวอยู่ข้างในตัวผมเองนี่แหละ เพราะฉะนั้นพอเวลา แม้กระทั่งผมไปเมืองนอกเนี่ยจริงๆคนก็อาจจะไปเที่ยวดูวิวดูนู่นเนาะ แต่ผมอะกลับชอบดูชีวิตผู้คน ชอบดูคนว่าคิดอะไรมีปฏิสัมพันธ์กับ เขาเรียกนะสิ่งรอบข้างเขามีอยู่ในชีวิตยังไงเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นวัตถุดิบที่แล้วก็ เอามาใช้ในทำงานศิลปะหรือมาใช้ทำงานสื่อสารหรือมาทำงานอะไรหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้น ผมอาจจะมีความสุขหรือ มีวิถีชีวิตหรือมีวิธีการทำงานที่อาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆ ที่ คนอื่นๆอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยความสุขคือการเที่ยวการได้พักจริงๆแต่ว่า ของผมอ่ะทุกอย่างมันจะผสมปนเปไปหมดอ่ะ แต่ว่าอันนึงแน่ๆคือ คือผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้คิดงานนะ คือไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามคือผมมีความรู้สึกว่าการได้แก้ปัญหาด้วยความคิดน่ะมันเป็นอะไรที่แบบเป็นความสุขในชีวิตของผมอ่ะ เกิดมามีความฝันอะไรอะเหรอ เอาเข้าจริงๆผมว่าผมก็ มีความฝันแค่ว่าเอ้ยบางทีเราก็อยากจะเขียนการ์ตูนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านเนาะ คือคือสำหรับผมอ่ะผมมีความรู้สึกว่า จริงๆความฝันเรื่องของความการเขียนรูปอ่ะ มันติดตัวอยู่ตลอด ชีวิตของเราเนี่ยแหละ ทีเนี้ยพอเวลาเราเติบโตมาความฝันเนี่ย จริงๆเราพบว่าพอเรายิ่งโตอ่ะความฝันเรามันยิ่งถูกทำลายลงไปในทุกๆวัน คือเรารู้สึกเลยว่าอาชีพ ที่เราใฝ่ฝันมาตลอดอ่ะมันดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ในประเทศนี้ ชีวิตน่ะ มันความฝันกับการดำรงชีพเนี่ยมันก็จำเป็นเหมือนกันนะที่จะต้อง ทำควบคู่กันไปในประเทศที่มันโคตรๆกันดารเรื่อง การจินตนาการอะ พอโตมาแล้วผมได้ทำงานอาชีพครีเอทีฟเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันเป็นอาชีพที่ อยู่ระหว่างงานศิลปะ ครึ่งหนึ่งกับงาน commercial ครึ่งหนึ่งที่มันสามารถทำให้ดำรง เขาเรียกนะทั้งความฝันผมได้แล้วก็สามารถที่จะดำรง ชีวิตของผมได้ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ตอบความฝันผมอยู่แต่ว่าถามว่าตอบที่สุดหรือยัง ผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ตอบนะเพราะว่าจริงๆผมก็ยังรู้สึกแล้วว่ามันมันมันยังไม่ได้เดินทางไปถึงจุดนั้นน่ะ ในจุดที่ผมฝันเนาะ ประชาชนน่ะ เป็นพลังที่สำคัญของประเทศนะ การที่ประชาชนที่ ไม่มีความฝัน นะฮะไม่มีความหวัง แล้วก็อยู่อย่างสิ้นไร้ไม้ตอกอะผมว่ามันก็ผลสุดท้ายประเทศนี้มันก็ไม่ไปไหน คุณจะพูดซอฟต์พาวเวอร์คุณจะพูดอะไรก็ตามเนี่ย หรือคุณจะพูดเรื่องของ การเติบโตทางเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าคุณไม่มีต้นทุนที่เป็นประชาชน มันจะไปยังไงวะ โลกใบนี้มันขับเคลื่อนด้วยความฝัน อะไรที่คุณเห็นในโลกนี้ คุณจะไปดวงดาวคุณจะไป อะไรมันก็มาจากความฝันของคนเล็กๆทั้งนั้นละ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คุณจะเป็นเทวดาลอยอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับประชาชนมันจะเป็นไปได้เหรอ คือสำหรับผมอะ ประชาชนน่ะถ้าคุณคุณได้ประชาชนที่มันมีประสิทธิภาพ มีความคิดความฝันนะแล้วก็ ผมว่ารัฐบาลคุณไม่ต้องมานั่งปกครองคนหรอกคือคุณแค่ ส่งเสริมให้ผู้คนมันมีความฝันมีความหวัง ที่เหลือผมคิดว่าเดี๋ยวประชาชนก็ใช้จินตนาการของตัวเองอะในการทำให้ประเทศมันเจริญก้าวหน้าสำหรับในมุมของผมนะเพราะฉะนั้นประชาชนมีความสำคัญแน่นอน ต่อให้ผมตายไปนะมันก็จะมีคนมาฝันต่อไว้ ต่อจากผมเสมอๆเพราะผมว่าความฝันน่ะจริงๆมันไม่เคยหมดไปจากมนุษย์หรอกต่อให้คุณสิ้นไร้ไม้ต่อต่อให้คุณถูกกดให้ยอมจำนนน่ะ จริงๆผมไม่เคยไม่เคยหมดหวังกับประเทศนี้นะโอเคมันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่มันย่ำแย่ชีวิต มันก็อาจจะไม่ได้เป็นดั่งฝันอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า หมดเจเนอเรชันผมมันก็จะมีคนใหม่ๆขึ้นมา ต่อสู้กับความฝันนี้อยู่เสมอๆเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ได้เคยมีอะไรที่จะต้องไปวอรี่อะไรกับมัน